หลังจากที่เพื่อนๆได้เพิ่มเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้ลงในแอปพลิเคชัน eWeLink เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ในแอปพลิเคชัน eWeLink เนี่ยเขาก็จะสามารถปรับแต่งการทำงานของเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้ได้อีกเล็กน้อยนะครับ วิธีการปรับแต่งนะครับ ให้เราแตะไปที่ Wi-Fi Switch ตัวที่เราต้องการจะปรับแต่ง เสร็จแล้วไปที่เครื่องหมายจุดๆๆทางด้านขวาบนนะครับ บรรทัดบนเนี่ยนะครับ ก็คือ name เราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้ได้นะครับ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ วิธีการปรับแต่งก็คือแตะเข้าไปตรงนี้ แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้ได้เลย เรียบร้อยแล้วก็เซฟออกมานะครับ บรรทัดที่สองนะครับ เขียนว่า current สามจุดสามจุดศูนย์ ด้านหลังเนี่ยจะเขียนว่า latest version มันคือเวอร์ชันของเฟิร์มแวร์ที่อยู่ใน Wi-Fi Switch ตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้ผลิตมีการอัปเกรดเฟิร์มแวร์ให้ใหม่ขึ้น คำว่า latest version ก็จะถูกแทนที่ด้วยเลขของเวอร์ชันที่มีการอัปเกรด สามารถที่จะแตะที่ตัวเลขที่ปรากฏอยู่ได้เลยนะครับ eWeLink จะนำไปสู่ขั้นตอนของการอัปเกรดเฟิร์มแวร์ให้เอง ต่อมานะครับ เป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่าแชร์นะครับ ฟังก์ชันนี้จะทำให้เราสามารถแชร์การควบคุมเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้ไปให้กับบัญชี eWeLink บัญชีอื่นได้ เช่น บัญชีของคุณพ่อ คุณแม่ คุณแฟน เราก็จะสามารถแชร์การควบคุมเจ้า Wi-Fi Switch ตัวเดียวกันนี้ไปให้ที่เครื่องของคุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็คุณแฟนได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ Create Group ฟังก์ชันนี้เนี่ยดูเหมือนจะมีมาใหม่นะครับ จะทำหน้าที่รวบรวมเจ้า Wi-Fi Switch ในกลุ่มที่จะทำงานพร้อมๆกัน แล้วก็จะทำเป็นปุ่มขึ้นมาให้ที่หน้าแรก เวลาที่เราสั่งปิดหรือสั่งเปิดก็จะสั่งปิดสั่งเปิดพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ LAN Control นะครับ ตัวนี้ปกติก็ควรจะเปิดเอาไว้อย่างนี้นะครับ มันจะมีประโยชน์ตรงที่ว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยเจ้า Wi-Fi Switch รุ่นแรกๆ เวลาจะควบคุมจะต้องใช้งานผ่านอินเทอร์เน็ตลงมา ทั้งๆที่บางครั้งเนี่ยเรานั่งอยู่ที่บ้าน มันก็ต้องออกไปสู่อินเทอร์เน็ตแล้วกลับมาใหม่ ถ้าอินเทอร์เน็ตมีปัญหาเนี่ย ทั้งๆที่สมาร์ทโฟนของเราอยู่ในบ้าน อยู่ใน Access Point ตัวเดียวกัน มันควบคุมไม่ได้ เขาก็เลยทำฟังก์ชันนี้ขึ้นมาก็คือ LAN Control นะครับ เวลาที่อินเทอร์เน็ตใช้งานไม่ได้ แต่เรานั่งอยู่ในบ้านใช้ Access Point ตัวเดียวกัน เราจะสามารถควบคุมเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้ได้ ต่อมา Push Notification จะเป็นตัวที่ทำให้เจ้า Wi-Fi Switch Alert มาที่สมาร์ทโฟนของเรา ตั้งแต่การปิด การเปิด หรือว่าการตั้งเวลามันก็จะ alert มานะครับ เราเปิดไว้นะครับ ต่อไป Log Log ก็คือประวัติการปิดการเปิดของเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้นะครับ จะปิดจะเปิดด้วยวิธีไหนจะบันทึกเอาไว้ให้นะครับ ต่อมา Network Indicator นะครับ ซึ่งเปิดเอาไว้ Network Indicator ก็คือตัวสีฟ้าๆตัวนี้นะครับ เพราะบางครั้งอาจจะมีการติดตั้งเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้เอาไว้ในบริเวณห้องนอน ซึ่งแสงสีฟ้าเนี่ยมันอาจจะรบกวนได้ ลองปิดดูนะครับ ไฟสีฟ้าก็จะดับไปแล้วนะครับ ถ้าจะเปิดก็กดตรงนี้นะครับ มันก็จะมีข้อดีข้อเสียนะครับ ถ้าเราปิดเอาไว้เนี่ย ก็จะไม่รู้สถานะว่ามันกำลังเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่หรือเปล่านะครับ เปิดเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ Power on State นะครับ จะเป็นเมนูที่ใช้กำหนดสถานะของเจ้า Wi-Fi Switch หลังจากที่ไฟฟ้ามานะครับ ไฟฟ้ามาคืออะไร สมมุติว่าเวลาที่เราใช้ใช้งานอยู่แล้วเกิดไฟฟ้าดับ ขณะที่ไฟฟ้ากลับมาติดใหม่เนี่ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกำหนดให้เจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้มีสถานะเป็นไปตามที่ตั้งไว้นะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่สาม option ก็คือ on off และ last state ถ้า on หมายความว่าก่อนที่ไฟฟ้าจะดับเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้เป็นสถานะอะไรก็ไม่รู้ละเวลาที่ไฟฟ้ากลับมาติดใหม่ มันจะเป็น on ก็แปลว่าไฟฟ้าจะปล่อยออกมาที่ช่องนี้ หลอดไฟที่ต่ออยู่ช่องนี้เนี่ยก็จะติด แต่ถ้าเป็น off ก่อนที่ไฟฟ้าจะดับสถานะเป็นอะไรไม่รู้ละเวลาที่ไฟฟ้ากลับมาติดใหม่ ตรงนี้จะเป็น off ก็คือไม่มีไฟออกมานะครับ แล้วควรจะตั้งเป็น on หรือเป็น off ดีล่ะ จริงๆแล้วต้องนึกอย่างนี้นะครับ สมมติว่าถ้าเราตั้งเป็น on ตอนกลางวันเราปิดไฟเอาไว้ แล้วเกิดมีไฟฟ้าดับขึ้นมา จังหวะที่ไฟฟ้าติดกลับขึ้นมาใหม่ หลอดไฟที่ต่ออยู่ตรงนี้เนี่ย มันก็จะติดนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเวลากลางวันเนี่ย มันก็ไม่ควรจะติดใช่ไหมครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเลือกเป็น off แล้วเราใช้งานอยู่ตอนกลางคืน เราเปิดไฟหลังบ้านอยู่ แล้วเกิดไฟฟ้าดับ พอไฟติดขึ้นมาใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็น off ซึ่งก็ไม่สอดคล้องกับการใช้งาน เพราะเป็นช่วงเวลากลางคืนที่เราอยากจะเปิดไฟหลังบ้านไว้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมี option สุดท้ายก็คือ last state เอาไว้ให้นะครับ มันจะมาดูสถานะสุดท้ายก่อนที่มันจะไฟดับ แล้วมันก็ตั้งให้สถานะของตัวเองเป็นแบบนั้นนะครับ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับสภาวะการใช้งานจริงมากที่สุดนะครับ จากนั้นกด save นะครับ ต่อมา inching setting นะครับ มันก็เหมือนกับการกดติดปล่อยดับนะครับ เราอาจจะต้องเลือกใช้นะครับ เพราะว่ามีแผงวงจรตัวอื่นที่เป็น third party ที่ต้องใช้งานประเภทนี้ด้วย เขาก็เลยให้มาด้วยนะครับ inching เนี่ยปกติจะไม่ถูกตั้งไว้นะครับ แต่ถ้าเราจะตั้งก็เปิดไว้นะครับ มันก็จะมีเมนู inching duration ขึ้นมาให้ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ เราสามารถปรับเพิ่มได้นะครับ เราอาจจะใช้สักอ่ะสองวินาทีเพื่อให้เห็นภาพนะครับ กด save กด save ไปนะครับ ถอยกลับมา เวลาเราใช้งานเนี่ยนะครับ มันจะหน่วงเวลาประมาณ สอง วินาที แล้วมันก็ตัดกลับมาใหม่นะครับ การใช้งานประเภทนี้เนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับไฟหลังบ้านนะครับ เพราะว่ากดแล้วติดแค่นี้มันคงไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมตั้งกลับเป็นอย่างเดิมก่อนแล้วกันนะครับ Inching เป็น off ซะนะครับ แล้วก็กด save บรรทัดต่อมาเป็นเรื่องของข้อมูลที่อยู่ในเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้นะครับ คล้ายๆ Device Info เท่านั้นเองนะครับ เอาละครับ การปรับแต่งวิธีการทำงานของเจ้า Wi-Fi Switch ก็มีเพียงเท่านี้ครับ